ค่ะ
กับที่บอกจะเอาไลน์มาแฉตรงนี้จริงยังไงครับ
อะไรนะคะ
ที่บอกจะเอาไลน์ออกมาแฉ ตรงนี้จริงยังไงเอ่ย
ก็คิดว่าคงไม่ต้องได้แฉเพราะเชื่อว่าพี่เขาคงไม่ตอบอะไรที่มันมีผลกระทบกับหนูแล้วนะคะ
จริงๆตอนแรกที่บอกจะแฉครับคำพูดอะไรที่ทำให้มันกระทบกับจิตใจเรามากจนต้องพูดอย่างนี้
คือเรารู้สึกว่ามันไม่จบแล้วก็เหมือนว่า เรารู้สึกว่าความจริงมันชัดเจนที่สุดแล้วก็ หลักฐานมันก็คือมีอะค่ะถ้าสมมติว่าเรื่องมันยังไม่จบเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องไม่ต้องพูดแล้วก็คือเอาสิ่งที่มันเป็นหลักฐานออกมาชี้แจงไปเลยถ้าเกิดว่ายังไม่จบนะคะแต่หนูคิดว่าก็น่าจะจบอะ
และอะไรที่ทำให้เราคิดว่ามันน่าจะจบแล้วอะครับ
คือ ความสัมพันธ์ของเราคือความเป็นพี่เป็นน้องมันก็ยังมีมาแค่ว่าเราไม่เข้าใจกันในการตอบคำถามในครั้งนั้นแค่นั้นเองหนูก็เชื่อว่าความรู้สึกดีๆหรือว่าความสัมพันธ์ดีๆที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันมันก็ยังมีอะค่ะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรชี้แจงไปหนูก็เชื่อว่าพี่เขาก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะให้เกียรติเราอะค่ะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นได้มีการพูดคุยกันส่วนตัวไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เขาตอบคำถามไป
ก็หนูก็พิมพ์ไปในไลน์อะค่ะบอกว่าก็ไม่ได้แบบรู้สึกแย่กับคำพูดของเขาอะไรเงี้ยว่าทำไมต้องพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เขาตอบมาว่าไงมี feedback ว่าไงบ้างครับ
ก็บอกว่า ไม่ได้มีเจตนาแล้วก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบ ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีอีกจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
อย่างที่บอกค่ะหนูว่าหลักฐานมันก็มีอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงต้องหลักฐานแล้วเพราะว่าหนูว่าหนูก็พูดเยอะแล้วเหมือนกันในส่วนนี้อะค่ะ
กับหลักฐานที่บอกจริงมันคืออะไรครับรูปภาพข้อความหรืออะไรยังไง
เขาก็คงเป็นข้อความอะค่ะเพราะว่า คือสิ่งที่มันขัดแย้งกันคือพี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ได้เริ่มต้นไม่เคยเริ่มอะไรเงี้ยอย่างที่หนูบอกว่าหนูให้สัมภาษณ์ หลังจากที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ถึงหนูเสมอหนูไม่เคยพูดก่อนเพราะฉะนั้นก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนเริ่มพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างข้อความนี้ก็คือมันจะชี้ชัดได้แน่นอนจริงๆว่าเรื่องต้นเรื่องเป็นยังไงถ้าเกิดมันต้องใช้
ชัดแน่นอนค่ะ
โอเค
โอเค